Tammy นะฮะ เหมือนร้องอยากจะออกจากกรง <coughs> ดูอาการก็ไม่ซึมนะครับ ถ้าดูอย่างนี้นะครับ ก็เอาเขาเข้ากรงไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ เพราะว่าอยากจะ เรียกว่าอะไรดูพฤติกรรมเขานะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ไม่ยอมทานข้าวเนาะ หรือว่าทานน้อย ทานได้น้อย แล้วเราเลยไม่รู้ว่าเขาทานข้าวได้ไหมขับถ่ายได้ไหมนะครับ ก็เลยอาจจะเอาเขาอยู่ในกรงไปสักวันสองวันเนาะ ดูอาการก่อนนะคะคนสวย เอลนี่ปกตินี่มาอย่างนี้นี่คือไม่เอานะ หลบนะ นี่ แต่เดี๋ยวนี้ คือเรียกครับ เรียกอาการนี้คือแบบลองเรียกมาพักหนึ่งละครับ ลองเรียกเข้าเรียกออกมาพักใหญ่ๆแล้วครับ อยากให้เรามาเปิดให้ คงอยากออกมาเล่นกับเพื่อนๆเขาละนี่ก็เป็นครั้งแรกๆในรอบ โอ้กี่เดือนแล้วไม่รู้เนาะที่เขาได้ปกติอิสระแล้วก็ไม่ได้อยู่ในกรงนานขนาดนี้ ก็แต่เมื่อคืนเหมือนตอนนี้ก็ประมาณสัก 12 ชั่วโมงนะโดยประมาณ ก็ดูโอเคดีนะครับสำหรับผมดูว่าไม่ซึมนะ แต่ยังไงเพื่อ <coughs> ขอโทษนะ เอาชัวร์เนาะว่าเขาจะทานอาหารได้ไหม อย่างอาหารเม็ดนี้ก็ให้ไว้นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานเนาะเมื่อคืนเนาะก็พร่องเล็กน้อยมีรอยพร่องไปเล็กน้อยเล็กน้อยจริงๆ น้ำก็พร่องไปบ้างเล็กน้อยครับ มีขับถ่ายนะฮะ มีขับถ่าย เป็น PP นะครับพูพูหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่น่าจะ PP แน่นอน อ่ะโอเค Tammy นะครับ สวัสดีวันปีใหม่ครับ อ๋อลืมไปโจลี่ โจลี่เมื่อกี้นี้ก็เพิ่งวิ่งเข้าไปนะครับ ก็ยังเปิดอิสระอยู่ วิ่งเข้าวิ่งออกมา 3 รอบแล้วโจลี่นะครับ ตอนจังหวะ Tammy ร้อง เหมือนเขารู้กันนะ ตอน Tammy ร้องเขาก็จะวิ่งออกมามอง Tammy ฮะ มามอง Tammy หน้ากรงเลยมีหน้ากรงมอง Tammy พอผมเริ่มเดินเข้ามาเขาก็จะวิ่งกลับไปในกรงใหม่ <laughs> หันมาดูลูกอยู่ โอเคนะครับ อ่ะติดนั่นติดที่แมวข่วนติดแมวข่วนไว้ตรงนั้น ให้ Tammy เมื่อกี้ที่ติดไปไม่ถึง 5 นาทีนางก็ไปข่วนแล้วฮะไปข่วนคุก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 อยู่ 2 รอบแล้ว จะได้ไม่เครียดมากนะครับ ช่วงอยู่ในกรง โอเคครับ อัปเดตประมาณนี้นะครับ